For yourself
ใช่ปะ
มันก็ต้องเล่นมันมันก็ต้องเล่นกับเพื่อนไงพี่
ไม่หมายถึงแบบเอ้ยเดี๋ยวกูเอาฮะเดี๋ยวกูล่อให้แบบยอมตายแรงรถอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอะไรมันต้องคุยกับเพื่อนกันเองอันนั้นอ่ะ
เฮีย โปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวฆ่างู
ฆ่างูฆ่างู
เพลงอะไรวะเนี่ย
ไม่เคยฟังเหรอ
เป็ดมึงไม่ไปลงมึงไม่ไปลงที่อื่นวะบัฟคูณแปดกูไม่มันหายไปแล้วเนี่ย
ไม่เคยพี่ หรือว่า หรือว่าผม
มึงไม่เห็นมึงแล้วมึงไม่เห็นที่มาร์กเหรอแล้วพี่บอยบอกให้ไปลงตึกส้มมึงไม่ไปอ่ะ
หรือ
ไม่ก็เดี๋ยวไอ้นั่นไงเดี๋ยวบัฟคูณแปดบัฟบัฟคูณ
อะไรปาล์มจะพูดอะไร
ไม่ไม่ผมจะบอกว่าหรือว่าผมห่างหายจาก
แปดหนามมวยกูมันหายกูลงด้วยอ่ะ
ระดับ
พี่ไปนานวะผมเลยไม่ทันเพลงพวกนี้
อ๋อ
ไว้บัฟคูณแปดหนามมวยกูจบละ จบสิ้น
อยู่ในทีเอสผมร้องตั้งแต่แต่ก่อนรอทอรอทอ
<laughs> ล่อท่อแปลว่าอะไร
ทั้งวัน
เฮ้ยเดี๋ยวติดแล้วเนี่ย
แบบคูณแปดก่อน ไอเดี๋ยวเกี่ยวเฮ้ยธรรมดา
คุณฟรีมีใครเอาไหมอะไรอะไร
เตี๋ยพี่
อย่าซะ
เกี่ยวจะผอม
เอาครับ ผมรู้สึกปวดท้องวะ
กดธง
วันนี้ผับจียาวเลยไหมคะอาจจะครับอันนี้มันนี่กันเตะ
ท้อง ไป
subscribe หมด
ท้องโตด
ไม่ sub แล้วเหรอ เสียใจจัง น่าจะยาวนะเพราะว่าวันนี้เหมือนพี่เอ๋ยเขาจะไม่ได้แต่ไม่ได้ยาวเวอร์นะ
ติดเลยวะ จะเล่น Valorant เยอะไปจริงๆ
คือยาวที่นี้ก็คือยาวกว่าปกติอะ
ไปอะไรเนี่ยทำไมอ่ะพี่
ติดติดจัด
เกมมันสนุกง่ายไม่ใช่
ได้สนุก
Microphone activated.
ฟุดฟุด
ไปเลย
ด้วยมีคนติดไว้นั้นเต็มเลย
ได้แล้ว
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่วาย
ด้วย
เออเล่นบายปาล์มจบนี่
มาดิพี่
เออ
อ่าฮ่า
อ่าเรียบร้อย
อ่า
ไม่ได้หมายถึงจบตานี้นะ
หมายถึงจบ
อ๋อ
หมายถึงแบบ
จบจากวันนี้
เออจบจากวันจบจากเนี่ยเล่น พับจี ของวันเนี้ย ก็คือเหลืออีกตาหนึ่ง
อ๋อ เฮ้ย ก็ก็จบตานี้อยู่ดี
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นต่อเล่นก่อน
อยากเล่นมากแล้วสินะผมเป็นคนที่ยื้อวี่ไว้ไม่ให้ไปเล่นใช่ไหมผมรู้สึกผิดเลย
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว กูอยากเล่นของกูอยู่แล้ว
อ๋อโอเคครับ
คูณสี่เป็ดอยู่ไหนวะ
ตู่เนี่ยเอ่อหลังสนเอ่อหลังสนามมวยเนี่ย
Microphone activated.
ไอ้ยกูมีคนหก
เอ้ย
โอเคจบ
เอาเองที่เหลือของมึงอ่ะ
ไม่โหลด
อยากได้แม็กดำกับเก็บแทง
ไอ้ดำใต้ตึกส้มผมมีมั้งพี่ถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้ชัวร์
โอ้ ไม่รู้ชัวร์
ฝั่งมาร์คสามมาชั้นหนึ่ง
ไม่ชัวร์
คืออะไรวะคืออะไรวะไม่รู้ชัวร์
ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่รู้แบบชัวร์ๆว่ามันอยู่ตรงไหน
เอ
ไม่รู้ชัวร์
แต่คือมันมีแต่คือมันมี
คำคำรวมเหรอ
ไม่รู้ชัวร์ไงว่าอยู่ไหน
ผมมึงลวงเหรอ
บ้านนี้เพิ่ม <laughs> บ้านนี้เพิ่มไหม
วงอะไรวะก็ไม่รู้ชัวร์ว่าอยู่ไหน
ข่าวลวงเหรอ
มาแล้ว
อะไรมาครับ
แม็กดำ หนึ่ง อาร์
พร้อมที่จะลุยกันมานานแล้วล่ะ
ฮาฮาโย
ตาโย
ดูการ์ตูนนั่นไม่จบเลย ดูมาหลายจะอาทิตย์
อีกแล้วครับพี่พีสวัสดีครับ
เรื่อง
ดาบพิฆาตอสูร
คืออะไรวะ อ๋อ
อ๋อ ยายบะ พระเอกตายตอนจบน่ะ
ผมไม่คุ้นเลย
ใช่เหรอพี่
เออเด็กๆร้องไห้กันละงม
เอ้ยมีเพิ่มแม็กแม็กแม็กดำอีกอันหนึ่งครับ
เอาครับ
นะครับ
จะอยากดูไอ้นั่นนะแม่งมีซับไทยยังวะ High and Low ภาคใหม่อะ
ไม่รู้จักว่ะรู้จักแต่ไฮโลอ่ะ
มีภาคที่ มันมีภาค ไอ้โลมันมีมันมี
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมาเลย
มันมีภาคให้นั่นด้วยนะไอ้ปาล์มที่มันเจอไอ้โรงเรียนโฮเซน
มาแล้วน้องดัก
ก็เนี่ยแหละก็เนี่ยแหละที่
เฮ้ยจุ๊บ
อุ้ยอุ้ย
ภาคใหม่ก็ที่ก็
เกือบ
เกือบต่อย
ที่กูบอก
แล้ว
หน้าพี่ <laughs> เกือบตะบันมาที่หน้าแล้ว
อยากรู้ว่ามันมีซับไทยหรือยังกูอยากดูมาก
โอ้น้ำสองขวด
แต่มันฉายไปนานแล้วนะครึ่งปีแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่พี่พี่
เออ หาดูไม่ได้ ฮะ
พี่บอยครับ
ครับ
ผมลืมคูณสี่จากพี่เนี่ย
อ้าวอยู่ตรงนี้ตรง mark mark สอง
ปากซ่อง
แย่ ไหนกิฟแท่งไอ้โบ
ซ่อง ซ่องซ่อง
ไอพี่ไม่ใช่ไม่ใช่แท่งที่ผมบอกพี่อะแม็กดัม
อ๋อ
คลิปแท่งผมเจอนะแต่ผมเจอไว้ที่ไหนแล้วไม่รู้ ซ่อง
แม่งก็มีตรงเนี้ย
ก็พอได้อยู่อะไรนะ
คลิปแท่งก็มีตรงพี่ปาล์มอ่ะพี่
โอเค
มาร์กหนึ่ง
พี่ขับมาไซค์ไปเอาดิ
ไหนเอามาใส่
อยู่เนี้ยอยู่เนี้ยอยู่ตรงที่เราเดินผ่านมาแต่ตรงเนี้ย
มาแม่
มักสี่อ่ะ
เดี๋ยวกินไงยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
ใช่เหรอทำไมไม่เห็นวะ
จากจังหวัดครับ
ว้าย
หลอกปะเนี่ย
ไม่หรอก
รอตายรอตายก่อนเดี๋ยวค่อยไปแกะกิน
What happened to you พี่บอยไอ้
เฮ้ยคูณหกเหลือ
เอาเอาพี่มียัง
ไม่เป็นไรพี่ผมเล่นคูณสี่ผมจะไปบวกละ
ไม่มีเอาไปก่อนเลย
ดุย ผมจะไปปั๊มแรงให้น้องผม จะปั๊มแรงให้ตัวน้องผมผมต้องคิวสักสิบห้าตัวแชมป์ เด้งมาสี่สิบ
ไม่ ไม่เจอชิคแพดเลยวะ
เฮ้ยเช็คแพดกูเพิ่งทิ้งเบน
ไหนปาล์ม กิฟแท่ง
เออน่ะตรงมาร์กหนึ่งเลยพี่ปีนปีนปีน
ใช่ไหมน้องปอน
กู
เข้าไปชั้นหนึ่งเจอเลย
กูเพิ่งทิ้งเช็คแพดไปหน้าหน้าตรงเนี้ยไอ้ปาล์มตรงเนี้ยมา
อุ้ย
โอ้
ทำไมรู้สึก
สามกูอะ
ยเฮียขี้เกียจไปเก็บแล้ววะไก่ช่างมันเพื่อน
ง่วงๆวะคนดู ทำไมพี่รู้สึกมีง่วงนอน
เฮ้ยคูณหกเหลืออีกอันนึง
อ่าครบ
ไม่โง่
แม่หนักชิบหาย
เก็บมาเจ้าหมาน้อยของข้า
ครับ
เจอลาชิคแพด
ฮูเลกาฮูราฮู
ดาดฟ้ามีเป่าสามนะพี่บอย
ฮูฮูอ้าว
นี่พี่พี่สวัสดีพี่
โอ้โหมีครบเลยนี่หว่าไอ้ศาสตร์
ปักลม พี่สวัสดีพี่ฮ่าฮ่า
เออ
แรกๆเขาบินมาไงอย่างนี้ปะ เอ้ยอย่างนี้ปะ
พอละไม่ต้องกระเป๋าสามหรอก
เออใช่ใช่ประมาณนี้เนาะจำได้
ไปปาล์ม
ไปพี่
อ้าวมีรถ โอ้ตอนแรกไอ้ลายเขามีเป็นประมาณนี้ปะแบบที่พี่ขี่ปะ
ใช่ใช่
ยิงข้างบน เย้
นั่นคือพี่ขี่มั่วๆเลยเนี่ย
จำไม่ได้ว่ามันขึ้นอย่างนี้หรือมันขึ้นอย่างนั้นหรือขึ้นอย่างนี้คือสักอย่างเนี่ยแหละ
อย่างพีอย่างพี
เออแต่น่าจะอย่างมึงมากกว่าคุ้นตามันคุ้นตากว่า
พี เอออย่างเงี้ยมาร์กเหลือง
เพราะกูบินล่อน มาอุ๊ย
โอ้ อิสลามอิสลาม สลัมดอ
มีเหรอ
พี่คนเหรอ
ฮะ
คนเหรอ
อ่าเมื่อกี้บอกว่าพี่ยึดสลัม
อ๋อมีปากปืนเหลือวะเพื่อน
โอ้
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่บอกให้เร็ววันนี้
เออเมื่อกี้กูเจอคอมเพลนเต็มเลย
<laughs> เพียบเลยคอนเพน
ถ้าผมผมได้ผมผมได้เก็บเสียงไว้เหรอพี่แต่แบบอยากได้อันอื่นด้วย
มีคอมเพนเต็มเลยหรอ
อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้เก็บเสียง
เก็บเสียงปืนกลหรือเอ้ยของปืนกลหรือทนาย
ตอนไหนของไหนที่ใครวะ
เอาคอมเพลนป่ะ
เฮ้ยใครยิงมินิเอ้ยใครยิงเอสเคส
เพรียง
พี่บอย
คุณหกไปบ้านกลับแล้ว
ไม่ไป
พี่บอยเดี๋ยวมารับไปเอาคุณหกก่อน
เออ
ของมึงอยู่บ้านนี้ปาล์มมีชิคแพดด้วยนะ
มีลาชิคแพทเอาวะเอาว่าไหนคอมเพลน
เอาไม่เอาเดี๋ยวเล่นเก็บเสียงก็ได้
บ้านไหนวะ
อะไรกัมมูกัมมูกัมมูวิด
บ้านนี้บ้านนี้
ไม่สบายหรือเปล่าพี่พีไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อ่านี่นี่ โน่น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 
น่าจะมั้งตัวตัวร้อนจีเลย
ไอเฮียกูคิดว่าฮอกวอตส์คือ คือมึง
ไอ้สัตว์
แต่ด้วยหลอนมาแล้ว
ได้นะตัวร้อนจีเลย
อ้าวนี่ไงเฮียเขาเป็นสไน เออ เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวคนเหรอ
นอนรอวง
คำว่ารอมันทำให้ผมรู้สึกทรมานเหลือ เกินพี่ชาย
Microphone muted. Microphone activated.
มันคือสไตล์มึงอยากบู๊เนี่ยมึงเรียกไอ้โบไปเลยนะ
เออกูพร้อมน้องยาบูอ่ะ
คำว่ารอมันทำให้ผมรู้สึกปวดแสบปวดร้อน
เดี๋ยวพี่กับปาล์มไป cover เอง
เจเซอร์บอส
Microphone muted.
ขอบคุณ
แต่ถ้าเรา
อยู่ไหนอะ
ริวอินดี้ด้วยนะครับหกเดือน
แต่ถ้าแข่ง ผมจะเป็นแบ็คแมนสองอะพี่
แล้วก็แคมป์แชมป์
เด็กเป็ดจังครับเฮ้ย
ขี่ช้างขี่ช้างนะครับสองเดือนนะครับ
เฮ้ยคุณ เราซาทีไม่เจอนานเลยนะ
Welcome back ที่เรามาอยู่ด้วยกันมานานนะครับแล้วขอบคุณ
เดี๋ยวเป็ดไหนวะ
ก็เป็นตอนแข่งแบบผมอยากชิลแล้วแบบต่อให้เราอยู่
Anonymous นะครับหนึ่งบิต
Microphone activated.
บ้านกลางวงแต่ถ้ามีเสียงปืนขอบวงผมก็จะเดินไปยิง
ฟังไหม
ซัดแม่งเลยฮะ
ใช่
แต่ชิลของกูคือกูนอนรอเพลินๆ
ใช่ก็ให้พี่เนาะเอาพี่เล่นเอาเอาอันดับไงผมผมเอาแต้ม
เออ เออไม่ต้องคิดอะนอนอยู่เฉยๆเออเฮ้ยเนี่ยตรงนี้มีคนไอ้ปาล์มไปยิงดิแล้วกูก็นอนรอ
หลอก
อย่างนั้นอะเออ
ชอบ
เฮ้ย
แล้วหาหาเด็กสักคนหนึ่งเอาแบบพวกไอ้พวกคมๆอ่ะเอามาแบบติดสอยให้ตามผม
จี๊ดจี๊ดหน่อยข้าคมคมพี่คิดได้อยู่คนเดียว
เฮ้ย
MinORu อะแต่แบบมันคือพี่ก็อยากนอนอยู่เฉยไงไม่อยากออกไปยิง
อ้าว
เจ็ดลูก
ผมมาผมมาพี่ชายผมมา
คมแต่น้อยกว่าพี่ไงอันนี้อันนี้เขาห่มายถึงคนที่ที่สุดไง
ใช อ๋อใช่ใช่ใช่
เฮ้ยไอ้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 ปาล์มปาล์มมีคนมาหากู
เพราะว่า
เจอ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 ตีหนึ่ง
เจออะไรเ
ตรงไหน
นี่
ฮ้
อุ้ยมา
ไง
ยนั่นไงเต็มเลยเย็ดลูก
มามาขับรถมา
น็อกหนึ่ง
ไป
ไป
มันจะเอากู
ถ้ามันจอดมันตายอ่ะบักกี้อ่ะ
มันไม่มีใครจอดเลยพี่มันไม่มีใครจอดเลยตอนเนี้ย
จอดแล้ว
บักกี้จอด
โอ้บักกี้ขาดนัดเดียว
ล้ม
กระบะจะชนมึงไอ้ไอ้ปาล์ม
ผมมาผมมาเป้าผมมา
หนีแล้วหนีแล้วกระบะหนี เอาดิเป็ด
บักบักกี้หล่นไปแล้วนะพี่
โอเคหมดแล้ว
แถวนี้
ไม่แล้วคันนำหน้าไปอะ
แถวนี้มันเทือน แถวนี้มันเทือน
คันกระบะคันกระบะนำหน้าอยู่ไหนอะ
ตายแล้วไง
ตายแล้วตายแล้วไอ้เป็ดยิงตกแล้ว
เอากระบะกระบะนี่เหรอ
มาแค่สามเองเหรอวะ
เออกระบะนี่แหละกระบะกระกระบะกระบะแรกสุดไปเลยไปเลยไปเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวไม่มีมีมีคันแรก
ไอ้กระบะแรกสุดไปแล้ว
อ่าไม่เจอโอเค
แถวนี้มันเทือน
แถวนี้แม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอะอยู่ไม่ได้โอ้โห
ตัว
ไปพี่ชน
แปลแปลรถแม่งดีกว่า โอ้วง
คูณหก
บุรีรัมย์แชมป์
ทิ้งไปเลยคูณหก
ลำแชมป์เราอะไรอ่ะ
วงบุรีรัมย์
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้ยมิดก็แชมป์ไม่อยู่นี่ ไม่รู้ถึงเปล่า
อ๋อจังหยาดเหรอ
<laughs>
เออยู่นี่อะดินี่
ชอบไปบ่อยมากจังหยัด
ที่ประจำ อยู่ตรงนู้นแล้วก็ข้ามมาตี ชอบความมัน
แล้วมีคนยิงมีคนยิงอยู่ขวา แน่ใจว่าอยู่บนเขา คิว ซี เปล่า
โอ้ยโหยของแม่งโคตรเยอะเลย
เฮ้ยอยู่บนเขาอยู่บนเขาแต่ไม่ได้เขาคิวซีนะ
มีเป่าสามป่ะปาล์ม
ไม่อยู่เขา คิวซี มันอยู่เขานี้
ไม่มีพี่
น่าเก็บเป่าสามมาที่ไหน
เขาคิวเขาคิวเขาคิวซีก็มีเขาบ้านสามกว่ามีมี
อยู่เขามักซี่ อะไร
ตัวหนึ่งใช่ใช่ใช่กูเห็นละสองตัวเห็นตัวที่มึง mark ด้วย
เราต้องเล่น เราต้องเล่นแบบออกขวาอะไรอย่างนี้
เอาเอาขวานะ
ครับผมแต่โดนเข่า คิว ซี ยิงฟรีไม่ชอบ เขาโกงเขาก็
เดี๋ยวพี่สิบตอน
ปล่อยเจอเข่าบักไอ้ข้างบนแมปทะเลทรายดีกว่า โดนพวกไอมอนยิงฟรีสองคิวโคตรเที่ยเลย
เอาอะไรพี่
มันเป็น
เฮ้ยมีคนมูฟ
มันเป็นมุมบั๊กอะแบบมุมเราแอบมิดแบบมิดแบบไม่สามารถโดนยิงได้แต่พอไปดูในสตรีมอนคือเห็นทั้งตัว
แล้วยิงได้ยิงได้ไหม
อ๋อ
ยิงโปเกมอนยิงได้ดิก็พี่โดนตัดสองสองแต้ม
อ๋อคือยิงทะลุเข้ามาเหรอทะลุหินเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับแต่ ใช่ตรงพวกพี่มันเป็นหินแบบบังทั้งตัวทุกไม่มีมุมไหนยิงได้อะแต่พอไปดูในสตรีมอนคือเห็นทั้งตัว
อ๋อ
เห็นนิ่มๆเลยฮะนิ่มๆเลย
อ๋อคือมันเป็นบั๊กของเกมอ่ะใช่พี่
ได้สองแต้มปะ
ใช่ใช่สองแต้มฟรีๆเลย
กลัวมาก มักซี่มักซี่
เกมที่กูได้ที่สี่อ่ะเกมที่กูควรได้แชมป์ด้วย
มาร์ซี่โรลิเกต
มักซี่มักซี่มักซี่มีดีหนึ่งทีมเข้าไปมักซี่
เฮ้ยยิงทำไมอ่ะ
ขวายิง
บ้านล่างมี
อันไหนพี่
ตัวเดียวเฮ้ยเอาเอาเอาตัวเดียวตัวเดียวมาซ้อนหน่อย อยู่สุดแล้วอยู่หลังสุดแล้ว สวย เข่า คิว ซี ยิง
Connection lost.
ฮัลโหลได้ยินปะ
Connected. Disconnected. Connected.
มาก
Channel switched.
ก็อีเวนต์อะ
มาละ
หวาน
อีเวนต์มันก็ต้องงั้นแหละน้องชาย
ใช่ครับพี่ชาย
พวกอยู่ขอบอะหวานหวาน
สัตว์ยิงยางจะยิงรถกู
เออเออพูดถึงพี่บอย
ครับ
ตอนผมเล่นตัวพี่ผมทำให้ชื่อเสียง เอส เค พี่ยังคงอยู่ที่เดิมเลยนะผมเอา เอส เค เป่าสี่เลยว่ะ
โหดจัด
อ่ามันขับรถมาเป่าเสียหมด
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนวะกวนส้นตีนนักนะ
ล่าสุดอยู่มาร์กหนึ่งของว่า
ง่วงอย่างวะ
ไอ้ที่มันแยกเล่นอยู่บ้านข้างล่างใช่เหรอ
ง่วงเพราะเราไม่ได้เล่นหรือเพราะเราไม่สบายวะคุณ
แต่แม่งไม่ยอมออกแม่งคอเก่งแต่เด็กกูสโมกให้อีกสวย
สองเอาติดมือเอาติดกูเหรอ
<laughs> ไปแล้วเหรอแม่สวัสดีครับมังกรสวัสดีครับฮะ
เฮีย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ไอโบโคตรโท
มามันรักไปสโมกอีก
มาแล้วมาแล้ว
เออกูไปสโมกอีกกู drop กู drop ไปละเฮียมันยิงกูทะลุสโมก
เฮ้ยเฮ้ยช่วยไม่ได้วะ
เอาอีกวะเอาสมมติอีกวะ
ไม่น่าจะไม่ต้องพี่จะให้โบวิ่ง
จะพักผ่อนน้อยว่าพี่พีไม่แน่ใจฮะ
อ่าดีแต่มันต้องออกแล้วทีเนี้ย
เฮ้ย
ตัด
อ่ะกูเติมให้อีกลูกอ่ะ
ถ้ายิงกูโดนหัวเม็ดเดียวแต่กูไม่เต็ม
เข่ามาร์กหนึ่งอะมีคนพี่เราจะซุนเพราะตรงนี้เราเล่นไม่ได้ถ้าเข่ามาร์กหนึ่งพี่
เออ เดี๋ยวไปชน mark หนึ่งแหละง่ายดี เดี๋ยวรอให้ข้างล่างเคลื่อนก่อนข้างล่างเราเนี่ยที่กดกดเราอยู่เนี่ย
อ่าเรา ข้างล่างเคลื่อนละ
ให้มันไปก่อนให้มันดูก่อนมันไปไหนเวลาเยอะ
คอมเฮียช้างก็แหลกจิ๊บหาย ภาพ
เนี่ย ช้างบอกมาก่อนด้วย บอกว่าเดี๋ยวบ่นเดี๋ยวมึงบ่นแน่นอนคอมกาก ก็คือมัน
ไอ้เหี้ยก็ก็ ไม่แปลกที่กูจะบ่นเหี้ยมันยังดูกูอยู่อ่ะไอ้เหี้ย
ก็มึงมึง มึง มึงอ้างอ่ะ
ก็มันกากไอ้สัตว์แหลกเหี้ยไอ้
ไปพี่
อ๋อ โคตรอ้างเลยวะ อ้างจัด
mark หนึ่งเหลือไม่ครบแล้ว mark สองเหลือไม่ครบแล้ว
แอบตาว่ะ
ข้างล่างออกละกี่ตัววะนะสองตัวสามตัวออกไปครับ เขาบนยิงผม
เออไอ้ข่าวบนพี่ฆ่าไปตัวหนึ่ง
เอ้ยพี่บอยเดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่บอยเดี๋ยวผมมาพี่
สโมกสินะ
ไปไหนอะ
ไปขี้
โอเค
ผมไปขี้ แล้วเดี๋ยวผมมา
เฮ้ย
สวัสดีครับอนิวัฒน์
ไอ้ mark นั้นไปไหนอะมาข้างล่างเนี้ย
มาข้างล่างอ้อมมาอย่างงี้พี่
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นตีข้างบนอะข้างบนตายไปแล้วตัวหนึ่ง
ข้างหน้าผมเล่นได้นะ
ตรงไหนตรงไหน
กูออกมาแล้วนี่ข้างหน้าผมเนี่ยหน้าข้างหน้าผม
บนเขายังอยู่เลย บนเขายังอยู่เลยพี่บอยสโมกเกิดนะ
เออพี่ข้ามไปตัวหนึ่งมันมีอีกมันมีอีก
เฮ้ยพี่ หน้ามึงมีคนปาล์ม สองตัว หน้ามึงเลยอ่ะเขาถ้าจะมึงไปนิดนึงเอง
เดี๋ยว
ไอ้ช้างวิ่งออโต้ตัวอะไรอย่างของมึงอ่ะ ไอ้เอ็กกูใช้เป็นปุ่มอื่น
อ๋อมันอยู่ตรง เลยเข่าเข้าไปอีกอะ
เออเนินถัดไปอ่ะ
ต้องมาเล่นตรงผมนะเล่นทางซ้ายโดนคอนะ
ไป
ไปข้างหน้ากูสามตัวยิงฟรีหมดเลย
ทำพี่อะไร
มันยิงทั้งคนอื่นอยู่
ไม่ใช่รถแล้วนะทิ้งรถแล้ว
ได้เหรอ
อยู่ตรงนี้
พี่บอยช้างบอกว่าเปลี่ยนเป็นออกไปเทรนนิ่งโกหกพี่เว้ย เป็นเรื่อง
ข้างหลังตาย
อุ้ยเข้าหัวเฉยเลยสัตว์อยู่ตรงม้าผมสองตัวชุบได้ชุบได้ชุบได้
ไม่ได้ปะ
ระวังทางซ้ายยิงเดี๋ยว
ดูซ้ายให้อยู่
เฮ้ยมันจะเดิน มันจะเดินมันจะเดินมันจะเดินเล่นก่อน เดินสองตัวพี่บอย
ตัวหนึ่ง
รอแป๊บโป
เจ็บคู่เลยเจ็บคู่เลยพี่ หมดหมด
สวย มีแค่นี้ฮะ
ใช่ใช่พี่เห็นแค่สองตัวอุ้ย
เรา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 โดนยิงเราโดนยิงได้แค่มาร์กหนึ่ง เดี๋ยวเราเพื่อนคานลงต่ำกว่านี้ คานลงต่ำกว่านี้มันยิงไม่ได้ละปั๊มไปก่อน
ได้อยู่กูสโมองแล้ว
ตรงนี้ก็มีนี่ดูนะตามกราฟพี่เลย
ไป
ใช่ใช่เรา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 ต้องสู้ขวาพี่
เออ
เราต้องไปฆ่ามัน
รอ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 อยู่ยี่สิบวิเวลาเยอะ เอาตัวขวาใกล้ก่อนห้องน้ำอ่ะอยู่หลังห้องน้ำ
โอเคโอเค
น่ะวิ่งห้องวิ่งไปนู่นแล้วตัวหลังห้องน้ำวิ่งไปไกลแล้ว
ผมเดินให้พี่
ยังอยู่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  โดนไปนัดหนึ่ง
แต่ห้องน้ำเหรอพี่
หลบมุมไปแล้วไม่ไม่ไม่อยู่นี่ mark ให้เลย เนินนี้เนิน mark กูนะเห็นไหมเห็นไหมเออ
อ่าโอเครู้เรื่องเอ้ยมันโดนนี่
ยิงกันมันยิงกัน
นั่นแหละ
โดนแล้ว ไล่ขวาสุดให้พร้อมวงอ่ะ
แป๊บนึงหา option ก่อน
โล่งเดินได้ ตอบฝั่งตรงข้ามมีวะ เสียงมัน แปลก
ที่มีคนยิงอยู่บ้านอ่ะ
ล่าสุดอะตรงเนี้ยมีมันน่าจะเคลื่อนมานี่
เฮ้ยโอ้โหหน้า
เอาละ
แม่งสะดุ้งเลย ทิ้งนะทิ้งนะทิ้งนะปล่อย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 อย่าชุบอย่าชุบ
เออ ซ้ายใกล้ยิงมา
กูซัดซ้ายให้โบ
ข้างหน้าผมตรงนี้ข้างหน้าผมตรงนี้สองคน
เอ้พี่
โหมานั่งยิงกูสองตัวโบวัดไม่ได้
ตรงไหนพี่
ซ้ายไกลต้องเอาขวาวะยังไงก็ต้องเอาขวาพลิกตัวไปขวาแล้วเอาขวา
ขวาช้ากันอยู่อ่ะเดินแจมได้นะตอนเนี้ย
ซ้ายเจ็บ ซ้ายเจ็บละ ซ้ายเจ็บละ
เกียร์ลาตี้หนึ่ง มันอยู่ตรงนี้
เราต้องพุ่งไปเลย
มันอยู่มาร์กหนึ่งที่ยิงกันอะ
ต้องรอเล่นได้พี่บอยจะเล่น
ตรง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 นี้เราเล่นได้ก่อนจังหวะหนึ่ง
จะเล่นจะเล่นจะเล่นอยู่ก่อนเปล่าหรือจะเคลียร์มัน
อืม สุดท้ายมันมาว่ะมันสโมกมันน่าจะซัดกันโบมันเหมือนมันจะแบบซุนๆหน่อยอะต้องเอา
เอ้พี่
มันโดนไกลเคาะมันมันเนี่ยมาโดนมินิเคาะ
หลังหินเฮ้ยกูรีบยิงไปหน่อยวะ มีระเบิดปะ
เมฟ นี่พี่เมฟไปละหลังยิงหลังยิง
ซ้ายยิงลงหากลับก่อนกลับก่อน
ซ้ายยิงซ้ายยิงไอ้จังยิง
ช้าไปพี่ยิงพี่เสือกรีบยิงไปสโมกมีกี่ลูกโบ
ไม่มีเลยพี่สมองหมด
โหหยาบละวงต่อไปถ้างั้น
ไอ้จังมันสมองใส่กันพี่บอย เจ็บจัดเลย จังมันกำลังตีกันอะ
โอเค ต้องดูต้องดูจังดีๆว่ะต้องดูจังดีๆก่อน ถ้าไปได้เราต้องลักไก่วิ่งไปเลย เออจังตีกันอยู่โบ
มีเวลามาแวะยิง
โห ต้องขวาเท่านั้นละ ต้องกั้นใจวิ่ง แต่ตรงเนี้ยช่วงข้อต่อน้อยสุดโบ
สมองสมองไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่มีแล้วเนี่ยตรงเนี้ยวิ่งตรงนี้ช่วงข้อต่อน้อยสุด
โอเคงั้นเดี๋ยวเราถมขวาเลย
ช่วงข้อต่อน้อยสุด
ไปไปพร้อมวงมาพี่
ไปไม่เดี๋ยวรอแป๊บนึงประมาณอีกสิบวิอ่ะค่อยวิ่ง ไม่ก็ทางซ้ายเริ่มลั่นเมื่อไหร่อีกทีหนึ่งค่อยวิ่ง เพราะโกดังมันต้องเคลื่อนมานี่เว้ย
แตกหัวแตก
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอ้โหเกาะเหลือหนึ่ง
ก็กูเหลือสิบสี่ มาโบ ไปเลย มองขวามึงมองขวานะ
มองขวาอยู่พี่ เดียวอ่ะ
น่าจะอยู่ขวาน่าจะมีน่าจะมีโบน่าจะมี
น่าจะขวาหลังอาจจะหลังเนินหน้าผม ไม่เห็นพี่
โอเคโฮรอไว้ก่อนเลยตรงนี้เล่นได้ เนี่ยเดินข้างหน้าเงี้ยเล่นได้โบ โบฝากดูขวาก่อนเดี๋ยวพี่แจมซ้ายให้
เอพี่
บอย
ครับ
แต่ผมไปขี้สักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวมา
เราไป training อะเราอะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
โบมึงฉีกไปเล่นข้างล่างได้ปะ
ได้เลยพี่
เออเดี๋ยวกูตามกูตามมันมีแน่นอนเว้ยกูยังเห็นอยู่
เออผมว่าผมน่าจะเจอมันอะ ไกลฝั่งนู้นที่มาพี่บอยวิ่งได้วิ่งได้
เออเออเออกูห่างกูห่างแป๊บนึงตามไม่ทัน ยังไม่ติด ติดละ โอ๊ยเลือดไม่เต็มโบกูปั๊มเลือด เป็นไงมีปะ
ยังเช็คไม่สุดพี่ เกียร์พี่ หามินิไม่เจอว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> ไม่มีที่ให้เล่น เอาตัวรอดไปก่อนไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเอาตัวรอดให้ได้
เจ็ดแม่
เดี๋ยวนอนอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่ามาหาไอ้เหี้ยนี่เลย
ถ้ามีสโมกชุบพี่ได้ด้วยเนี่ย
เอออย่าเพิ่งชุบปล่อยไปเลยเดี๋ยวให้มันออกให้หมดก่อน
ไอ้เหี้ย
ยังไงมันต้องทำออกแล้วเหลือเก้าคนมันน่าจะ โหอาจจะเป็นไปได้ว่าเหลือแค่สองตีว่ะไอ้โบ
แค่นี้ก็ยิงผมไม่พักกันอ่ะ
เออสองตีสุดท้าย
โอ้ยผมน่าจะแตกแม่งมีที่เล่นหมด เอาเลยดีกว่า
อืม
ตบพี่มีใหญ่ป่ะพี่บอย
อ่ามีอีกสองอันมั้ง นอน
โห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 
มึงวิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยได้โบ ตรงเนี้ยนอนได้
ประเด็นคือจะวิ่งไปถึงเปล่าพี่
เนี่ยหลืบเนี้ย
เป็นเดียวก็ล่วงแล้วอะ
อ่ายาไม่มีเหรอ
ไอ้มีดิพี่หมดแล้ว
คานขึ้นไปคานขึ้นไป มึงนอนอยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วโบเออ คานขึ้นไป
พระช่วยบังกู
มันไม่เห็นมึงไอ้ที่นี่มันไม่เห็นมึง นี่ไงเราห้าวไงโบ นอน <laughs> เอ้ยเหลือสามตีจริงด้วย
มันติดดินอุ้ยเยี่ยไฟดูด หวยไอ้ โอ้